สวัสดีครับ วันนี้ MobileAsia.net มีสมาร์ทโฟนตัวใหม่มาให้รู้จักกันนะครับ เป็น preview สั้นๆนะครับกับ HTC Desire แปดหนึ่งหก นะครับ สมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่ถึง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ใน ซี พี ยู แบบ Quad Core หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็รวมไปถึง Android เป็น Android สี่จุดสี่จุดสอง นั่นเองนะครับ ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ในตลาดถือว่ามีหลายคนสนใจเลยทีเดียว แล้วก็เลยหยิบมาให้ดูกันสั้นๆนะครับ จุดเด่นนะครับ นอกจากตัวหน้าจอตัว ซี พี ยู หรือว่าตัว โอ เอส ที่เป็นตัวใหม่แล้วเนี่ยครับ ก็จะมีเรื่องของตัว กล้องดิจิตอลนะครับ ที่มีความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับ ตัวกล้องดิจิตอลเนี่ยครับ อย่างที่ทราบนะครับ ก็จะมีโหมดด้วยกันสามโหมดก็คือกล้องนะครับ เป็นวิดีโอ แล้วก็เป็นการเซลฟี่นะครับ กล้องหน้าเนี่ย ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ความคมชัดนี่ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตัวลูกเล่นของการถ่ายภาพเนี่ยครับ ก็จะมีตั้งแต่การถ่ายภาพเป็นหลายโหมดนะครับ ไอ เอส โอ ปรับ white balance หรือปรับเอฟเฟกต์นะครับ ในส่วนของการถ่ายภาพเนี่ย ภาพที่ให้เนี่ยก็จะมีความกว้างถึง สิบหกต่อเก้า เลยทีเดียวนะครับ เรามาดูตัวอย่างภาพที่ผมถ่ายไว้แล้วนะครับ อย่างตัวดอกไม้เนี่ยครับ ก็จะมีการใส่เอฟเฟกต์ภาพนะครับ ความคมชัดนะค่อนข้างจะชัดมากนะฮะ เห็นถึงรายละเอียดของภาพนะครับ หรือว่าจะถ่ายในภาพที่เป็นแบบมีแสงปกติอย่างช่วงเช้านะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามีรายละเอียดของภาพค่อนข้างชัดเจน นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่ง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนเวอร์ชันที่เป็น review เต็มเนี่ยเราจะให้ดูอีกทีนะครับ ในส่วนที่สองนะครับที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของ HTC Soul นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว Soul เนี่ยครับมันจะเป็นการร่วมงานกันระหว่างตัว Gallery กับ Soul นะครับ ซึ่งผมจะดู Gallery นะครับ ธรรมดาเราถ่ายภาพนะครับ ก็จะมีการแบ่งเป็นว่าวันเดือนปีถ่ายวันไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ Soul เนี่ยจะมีมากกว่านั้นนะครับ Soul สามารถที่จะทำการตัดต่อวิดีโอเล็กๆให้เราดูได้ อย่างตัวอย่างเช่นนะครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะถูกภาพทั้งหมดในอัลบั้มนี้ก็กลายถูกกลายเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะทำการตัด ต่อเองได้ นะครับ โดยที่เลือกเพลงนะครับ สามารถที่จะเลือกเพลงที่ต้องการระยะความยาวความสั้นของเพลงที่ต้องการนะครับ สามารถที่จะตัดได้ รวมไปถึงเรื่องของตัวภาพที่จะใช้นะครับ เราไม่ต้องการภาพไหนก็เอาที่ใช้ออก มีรูปแบบของธีมการนำเสนอที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ สังเกตดูภาพนะ เพลงก็จะเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าเราจะเอาเพลงใหม่ๆ เพลงของตัวเองมาใส่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ขัดกัน นะครับ นี่คือตัวอย่างของตัวโซนะครับ ที่เป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่ง ตัวสุดท้ายนะครับ ที่จะพูดถึงก็คงเป็นเรื่องของตัว การใช้งานตัว เอช ที ซี Blink Feed ครับ Blink Feed เนี่ยครับเป็นตัวที่ เอ่อเราหลายๆคนใช้งานกันมาตลอดนะครับ ก็คือเรื่องของว่ามันจะเป็นการศูนย์รวม center ของทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศูนย์ข่าว หรือว่าเป็นของโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยนำเสนอมาในเรื่องของ feed นะครับ ถ้า feed ใหม่มีอะไรขึ้นมาการอัปเดตก็จะเริ่มต้นนะครับ เราก็จะอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆของ feed แต่ละอย่างนะครับ อย่างผมเนี่ยตอนนี้ตั้ง Facebook Twitter ไว้แล้วก็ส่วนของ Instagram นะครับอย่างตอนนี้มีเพื่อนผมเขาเอารูปใหม่ขึ้นมา ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลย ก็จะมีการเข้าสู่หน้า Facebook แล้วก็จะอัปเดตข่าวขึ้นมาทันที นะครับเป็นต้นนะฮะ ก็นี่ก็จะเป็นภาพรวมๆของตัว เอช ที ซี นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวส่วนของตัว review จริงๆเนี่ยก็จะเป็นภายในสัปดาห์นี้ก็คงจะได้อ่านกันแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้ลองติดตามมาดูนะครับ อันนี้ก็คือ HTC Desire แปดหก Preview ของเราทีมงาน MobileAsia ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ